ต้มแก้วเก็บความเย็นTyesoในน้ำเดือด มันจะเก็บความเย็นได้ไหม ไปดูกัน ว่ากันว่าแก้วนี้มันเก็บความเย็นได้ดีสุดๆ มันจะดีตามที่เขาว่าจริงหรือเปล่า แบบนี้ต้องทดสอบ ผมจะใส่น้ำแข็งก้อนกลมแบบนี้ลงไปในแก้ว แล้วเอาแก้วTyesoนี้ไปต้มในน้ำที่มันกำลังเดือดอยู่ แต่ถ้าใครถามว่าทำไมไม่เอาแก้วไปตากแดดล่ะ ถ้าอยากดูแก้วตากแดด ก็ไปดูคลิปอื่นครับ มีคนทำไว้เยอะแล้ว เพื่อให้เห็นผลแบบชัดเจน ผมจะเอาแก้วเก่าของผมมาต้มไปพร้อมกัน จะได้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆไปเลย เริ่มการทดลองได้ อย่างแรกเราก็ต้องต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดก็ใส่น้ำแข็งก้อนกลมลงไปในแก้วอย่างละหนึ่งก้อน ใส่ในแก้วเก็บความเย็นทั่วไปก่อน แล้วก็ปิดฝาให้แน่น แล้วก็ใส่ในแก้วTyesoใส่เสร็จก็ปิดฝาให้แน่นเหมือนกัน ถึงเวลาเอามันไปต้มแล้วครับ เพื่อยืนยันว่าข้างในมีน้ำแข็ง ได้ยินเสียงไหมครับ แล้วก็เอามันไปต้มเลย ค่อยๆวางเดี๋ยวน้ำมันจะลวกมือเอา ลองดูน้ำที่มันกำลังเดือดสิครับ ร้อนได้ใจเลย ผมจะใช้เวลาต้มสามนาทีครับ แล้วมาดูกันว่าผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไง พอครบเวลาสามนาที เรามาลุ้นกันว่าน้ำแข็งด้านในมันจะยังอยู่ดีหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องก่อน พอได้สัมผัสแก้วอันเก่า มันให้ความรู้สึกอุ่นๆ เราสามารถจับมันได้ ส่วนแก้วTyesoก็รู้สึกอุ่นๆเหมือนกัน ไม่แตกต่างอะไรกันมาก ยกแก้วมาไว้ด้านนอกก่อน เพื่อความปลอดภัย ผมจะเอาหม้อร้อนๆไปเก็บไว้ เดี๋ยวน้ำร้อนมันจะลวกเอา ถึงเวลาเปิดดูน้ำแข็ง ผมจะเปิดดูแก้วอันเก่าของผมก่อน เห็นแบบนี้น้ำแข็งมันก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม แล้วแก้วTyesoล่ะ มันจะเป็นแบบไหน พอได้เปิดฝา น้ำแข็งข้างในมันก็ยังอยู่ดีเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองเทน้ำแข็งออกมาดู ดูซิว่าน้ำแข็งมันจะละลายบ้างไหม เริ่มจากเทแก้วอันเก่า ก็จะเห็นว่ามีน้ำแข็งละลายบ้างนิดหน่อย ส่วนน้ำแข็งในแก้วTyesoพอเทออกมา มันก็มีน้ำแข็งละลายนิดหน่อยเหมือนกัน ไม่แตกต่างอะไรกันเลย สรุปได้ว่ามันสามารถกันความร้อนข้างนอกได้ดีพอๆกัน แต่จะแตกต่างกันที่ฝาปิดด้านบน ฝาปิดของแก้วTyesoจะแน่นหนากว่า เวลาที่ตั้งแก้วทิ้งไว้นานๆ ฝาด้านบนจะกันความร้อนไม่ให้เข้าภายในแก้วได้ดีกว่า แถมเรายังสามารถเลือกได้ว่าจะใช้หลอดดูด หรือถ้าไม่ทันใจสามารถเปิดอีกฝั่งยกกระดกก็ได้ และที่รุ่นนี้มันฮิตมาก เพราะมันมีหูหิ้วภายในตัว เวลาที่เราพับเก็บมันก็แนบไปกับแก้วเลย ทำให้เวลาที่เราถือแก้ว หูหิ้วมันจะไม่เกะกะ ยกดื่มได้อย่างสะดวก ตรงข้อต่อก็ดูแข็งแรง เวลาที่เราดึงหูหิ้วขึ้น เราจะรู้สึกถึงความฝืดๆ รู้สึกได้ถึงความแข็งแรง เวลาหิ้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุด ส่วนด้านในฝาปิดก็มียางซิลิโคนเส้นใหญ่รองรับ ทำให้เวลาปิดฝาสามารถปิดได้แน่นมากขึ้น ป้องกันน้ำหกได้ดีเลยทีเดียว แต่ถ้าลองเอายางซิลิโคนนี้ออก น้ำมันก็จะรั่วออกจากแก้ว แบบนี้ครับ เวลาที่ใช้งานก็มีข้อควรระวังเหมือนกันครับ ห้ามเอาแก้วเข้าไมโครเวฟเด็ดขาด และเวลาที่เราใส่น้ำร้อน ต้องเอาหลอดออกก่อนเสมอ ป้องกันเวลาที่เราเผลอดูดน้ำร้อนเข้าไป เดี๋ยวมันจะลวกปากเอา และอีกอย่างหลอดมันเป็นพลาสติกอาจจะละลายได้ เผื่อใครที่กำลังลังเลว่าจะซื้อแก้วTyesoนี้ดีไหม ตัวแก้วมันสามารถกันความร้อนได้ดี พอๆกับแก้วเก็บความเย็นทั่วไป แต่ในเรื่องของความสะดวกในการใช้งาน บวกกับสีและรูปทรงที่สวยกว่า แก้วTyesoชนะขาดเลยครับ ถ้าใครที่ชอบความสะดวกไม่ต้องลังเลแล้วครับ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์สั่งซื้อแก้ว Tyeso แบบนี้ได้เลย